ในชีวิตของเราเนี่ยนะครับ เราเจอคนมาก็เยอะแยะมากมาย แต่เคยลองถามตัวเองดูไหมครับว่า คนแบบไหนกันนะ ที่อันตรายที่สุด คือไม่ใช่คนที่เข้ามาทำร้ายร่างกายเราตรงๆนะครับ แต่เป็นคนที่สามารถทิ้งแผลลึกๆ ไว้ในใจเราได้ตั้งหาก คำตอบที่ได้อาจจะทำให้เราแปลกใจนิดหน่อยนะครับ เพราะมันไม่ใช่ฆาตกรหรืออาชญากรที่เราเห็นตามข่าวเลย แต่เป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ ใช่แล้วครับ คนที่อันตรายที่สุดก็คือคนที่เราไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะอันตราย พวกเขาอาจจะมาในคราบของเพื่อนร่วมงานที่ดูดีมากๆ เจ้านายที่น่าเคารพนับถือ หรือแม้กระทั่งคนรักที่ดูแสนหวาน แต่เบื้องหลังรอยยิ้มนั้น เสน่ห์และความฉลาดของพวกเขา กลายเป็นอาวุธที่ใช้ควบคุมจิตใจคนอื่นได้อย่างเลือดเย็นเลยทีเดียว ต้องขอย้ำตรงนี้ก่อนนะครับว่าคำว่าไซโคพาธที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงผู้ป่วยทางจิตในทางการแพทย์ซะทีเดียว แต่เราจะหมายถึงคนที่มีบุคลิกเป็นพิษ ที่ใช้หลักจิตวิทยาเก่งมากในการบงการคนอื่น โดยที่ไม่รู้สึกเห็นอกเห็นใจ หรือรู้สึกผิดอะไรเลยแม้แต่น้อย คือเขาไม่ได้ทำร้ายร่างกาย แต่เป็นการทำร้ายจิตใจ ที่อาจทำให้เราเสียศูนย์ไปได้เลยครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกัน ตั้งแต่ภัยเงียบที่ซ่อนอยู่ ไปทำความรู้จักกับนักล่าทางจิตวิทยากันให้มากขึ้น แล้วมาดูกันว่าจุดอ่อนของเราคืออะไร ผ่านโมเดล 4 สี จากนั้นก็จะไปดู 8 กลยุทธ์ที่พวกเขาใช้ปั่นหัวเรา และที่สำคัญที่สุดเลย คือเราจะสร้างกรอบป้องกันตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นได้ยังไง โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ภัยเงียบที่ซ่อนอยู่ บอกได้เลยว่าพวกเขาอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะครับ มีสถิติที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าอย่างน้อยๆนะครับ 2%ของคนรอบตัวเราเนี่ยมีลักษณะที่เข้าข่ายนี้เลย ลองนึกภาพตามนะครับ คน100คนก็จะมีคนแบบนี้สัก2คน ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงาน กลุ่มเพื่อน หรืออาจจะในครอบครัวเราเองด้วยซ้ำนั่นแปลว่ามีโอกาสสูงมาก ที่เราจะเคยเจอคนแบบนี้มาแล้ว โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับนักล่าทางจิตวิทยากันให้ลึกซึ้งขึ้นอีกหน่อยดีกว่าครับ จะได้เข้าใจว่าเขาทำงานกันยังไง คนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ ฉลาดมาก มีเสน่ห์ดึงดูด แต่กลับไม่มีความเห็นอกเห็นใจหรือจิตสำนึกเลยแม้แต่น้อย พวกเขามองว่าการควบคุมคนอื่นมันเป็นเหมือนเกมสนุกๆ ยิ่งในโลกยุคโซเชียลมีเดียแบบนี้ ที่เราเปิดเผยชีวิตส่วนตัวกันเต็มที่ โอ้โห มันเหมือนกับเรายื่นแผนที่นำทางสู่จุดอ่อนของเราให้เขาเลยครับ ทุกโพสต์ ทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ มันคือข้อมูลชั้นดี ที่เขาจะเอาไปวิเคราะห์เพื่อสร้างความไว้ใจ แล้วก็ควบคุมเราในที่สุด แล้วคำถามก็คือ เขาหาประโยชน์จากอะไรในตัวเรา คำตอบก็คือ จุดอ่อนของเรานี่แหละครับ ซึ่งเรื่องนี้สามารถอธิบายผ่านโมเดลบุคลิกภาพสีสี หรือที่เรียกว่า DISC Model ได้ค่อนข้างชัดเจนเลย เริ่มกันที่สีแรก คนสีแดง คนกลุ่มนี้จะค่อนข้างใจร้อน เด็ดขาด ชอบควบคุม แล้วก็ไม่ค่อยชอบลงรายละเอียดอะไรยิบย่อย สิ่งที่คนสีแดงกลัวที่สุดเลยก็คือ การสูญเสียการควบคุมครับ ต่อมาคือคนสีเหลืองครับ กลุ่มนี้จะเป็นสายสังคมตัวยงเลย ชอบพูดคุย ชอบเข้าสังคม ต้องการเป็นจุดสนใจตลอดเวลา แต่อาจจะไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่ สิ่งที่พวกเขากลัวที่สุดก็คือ การถูกเมิน หรือการไม่เป็นที่สนใจนั่นเองครับ ถัดมาคือคนสีเขียวครับ คนกลุ่มนี้จะใจดี มีความเห็นอกเห็นใจสูงมาก แต่ในขณะเดียวกันก็ขี้สงสาร แล้วก็กลัวการเปลี่ยนแปลงมากๆ สิ่งที่คนสีเขียวกลัวที่สุดก็คือ การมีปัญหากับคนอื่น พวกเขาจะทำทุกอย่างเพื่อเลี่ยงความขัดแย้งเลยครับ และสีสุดท้าย คนสีน้ำเงินครับ คนกลุ่มนี้จะเป๊ะมาก ละเอียดรอบคอบ เป็น perfectionist แต่ก็จะค่อนข้างเก็บตัวหน่อยๆ สิ่งที่คนสีน้ำเงินกลัวที่สุดก็คือ การถูกมองว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่มีความสามารถ หรือดูเป็นคนโง่ในสายตาคนอื่นครับ ทีนี้พอพวกเขารู้จุดอ่อนของเราแล้วใช่ไหมครับ เขาก็จะใช้มันเป็นเครื่องมือในการควบคุมเราอย่างแยบยลเลยล่ะครับ อย่างคนสีแดงเนี่ยก็จะโดนท้าทายเรื่องอีโก้ ให้เสียการควบคุมไม่ได้ ส่วนคนสีเหลืองก็จะแพ้ทางคำหวานคำชม คนสีเขียวก็จะถูกเล่นงานผ่านความใจดี ความขี้สงสารของตัวเอง และสุดท้าย คนสีน้ำเงินก็จะโดนบั่นทอนความมั่นใจไปทีละนิดๆ จนรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งจริง พอเรารู้แล้วว่าเป้าหมายคือใคร และจุดอ่อนคืออะไร คราวนี้เรามาเปิดตำราดูกันเลยดีกว่าครับว่า กลยุทธ์ 8 ข้อที่นักล่าพวกนี้ชอบใช้มีอะไรบ้าง กลยุทธ์ของพวกเขาก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ตั้งแต่การชมแบบชมเกินจริง เพื่อให้เราตายใจลดการป้องกันตัวเองลง หรือการทุ่มเทความรักความสนใจให้แบบถล่มทลาย ที่เรียกว่า love bombing แล้วก็หายไปดื้อๆ ไปจนถึงการทำตัวน่ารำคาญ เพื่อให้เรายอมยอมไปซะ หรือพอจนมุมก็จะเปลี่ยนเรื่องคุยซะดื้อๆเลย แล้วก็ยังมีวิธีที่รุนแรงขึ้นไปอีกนะครับ เช่น การเอาปมด้อยของเรามาตอกย้ำซ้ำๆ การจงใจสร้างเรื่องรักสามเศร้า เพื่อให้เรารู้สึกไม่มั่นคง รู้สึกไร้ค่า หรือการ gaslighting ที่เป็นการปั่นหัวเราด้วยคำโกหกเล็กๆ น้อยๆ จนเราเริ่มไม่แน่ใจในความทรงจำและความคิดของตัวเอง และสุดท้ายก็คือการใช้ความเงียบหรือ the silent treatment เป็นอาวุธเพื่อลงโทษเราครับ เมื่อเราพอจะเห็นภาพกลยุทธ์ของพวกเขาแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาสร้างกรอบป้องกันให้ตัวเองกันบ้างแล้วล่ะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วมีขั้นตอนพื้นฐานง่ายๆ แค่ 3 ข้อเท่านั้นเอง การป้องกันตัวเองที่ดีที่สุด เริ่มต้นจากการรู้จักตัวเองให้ดีที่สุดครับทำความเข้าใจว่าเราเป็นคนสีอะไร และยอมรับในจุดอ่อนของเราให้ได้ จากนั้นก็เรียนรู้ที่จะมองรูปแบบพฤติกรรมของพวกเขาให้ออก และข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การรักและให้เกียรติตัวเองครับ สร้างขอบเขตที่ชัดเจน แล้วก็ปฏิเสธที่จะเป็นเหยื่อของใคร และท้ายที่สุดมันก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจนะคะว่า เกราะป้องกันที่ดีที่สุด คือการพยายามไปรู้จักคนอื่น หรือหันกลับมาทำความรู้จักตัวเองกันแน่ บางทีการเข้าใจจุดอ่อนของตัวเราเอง อาจจะเป็นกุญแจที่สำคัญที่สุด ที่จะช่วยให้เรารอดพ้นจากคนที่เป็นพิษรอบตัวเราก็ได้นะคะ